สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองเงินนะคะ
นะครับ วันนี้ก็จะพาแม่วันจันทร์หาลูกสาวนะครับ ผมน้องต้นอ้อนะครับ ผม วันนี้ก็เป็นวันปีใหม่ไทยนะครับ ผมก็ จะพาแม่วันจันทร์หาลูกต้นอ้อนะครับ ผมก็ จะพาไป ทำอะไรเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ ผม
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพา คุณแม่วันจันทร์ค่ะไปที่ซุ้ม พ่อใหญ่ศรีทับไทยนะคะ บ้านของเราก็อยู่ไม่ไกลกันนะคะ มีเพียง กำแพงกั้นนะคะ
ลงรถกั้นครับลงรถกั้น
มีเพียง โรงรถกั้นไว้นะคะ แม่วันจันทร์ อยากไปหาต้นอ้อ
อยู่ใกล้กันจะไม่ได้ไปหากันนะครับผม นี่ก็มีโอกาสอันนี้ก็เป็นวันปีใหม่ไทยก็จะพาคุณแม่หาลูกนะครับผม
พา
อ่าไปเลย
คุณแม่ไปหาลูกสาวนะคะ ไปบ้านพ่อใหญ่ศรีทับไทย
ไปเลยจ้าไปเลย
อ่า
ไปเองได้ไหม
ไปเองได้ไหม
ไม่ใช่ น้องเป็นยิ้มออมพาไป
อ่า ไปเองนะคะ คุณแม่วันจันทร์ โอ้ น่ารักมากเลยค่ะ
เอา มีอะไรไปฝาก
นะมีอะไรไปฝากลูกไหมคะ
ฝากลูกด้วยวันนี้ มีอะไรที่บอกวันนี้
อ่ะพี่โอม ค่ะ นี่ค่ะ
มีอ้อย
มีอ้อยกับกล้วยนะคะ
กับกล้วย
เอา อะไรทางนู้นมีไหมกล้วยทางนู้นเดี๋ยวไปดูอะไรทางนู้น
อ่ะ อ่ะ พี่โอม อยู่ไปเลยลูกอยู่รถ
ยูไปยูไป
รถเข็นไป
ยูไปยูไป
นี่นะคะ บ้านของเราค่ะ มีเพียง โรงรถนะคะ กั้นไว้นะคะ
ไปเลย หาลูกเลย วันปีใหม่ไปหาลูกหน่อย
ผมก็ดันลง
เอารอรอของฝากค่ะ
โอ้ยหาลูกเลย รอของกินรอของ
แม่วันจันทร์รอของฝากลูก เอาพี่โอมเอาไปไหมลูก
เอาไป
แม่วันจันทร์รอของฝากค่ะ
ไปหาลูกครับรอของกินอย่างเดียวเลย เอา เอา
อ่า
โน่โน่โน่ไปกินคนลูกแล้ว เอาไปหน่อย
หนูคิด โอ้ อ่า อ่าคิดถึงค่ะคิดถึงดีใจนะคะ
แรงคิดถึงแรงคิดถึงแรงคิดถึงแรง โอ้คิดถึงกันแรงครับคิดถึงกันแรง ใกล้ๆกันครับคิดถึงกันแรง น้องสาก็คิดถึงเหมือนกันนะครับผมน้องสา
อ๋อคิดถึงนะคะคิดถึงคุณแม่ค่ะ
มาด้วยกันนะมาด้วยกัน
โอ้ค่ะสุพรรษาก็คิดถึงเหมือนกันนะคะ
ครับเพราะเราอยู่ใกล้กันครับ
โอ้ เหมือนเหมือนอยู่ <laughs> โอ้ ได้กล้วยค่ะจะเอากล้วยไปฝากลูกนะคะ โอ้ อ้าวกินด้วยกันค่ะกินด้วยกันนะคะ
เรายังจ้างหน่อย
โอ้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  เอาเอาไปฝากสุพรรษาด้วย ไป อ่ะ อ่ะ ไอ้เราจะโยนไอ้เราจะโยนบอก ไอ้เราจะเรื่องบอก อ่ากินเลยค่ะกินเลยค่ะโอ้คิดถึงป้อนก็ได้ค่ะพี่โอมป้อนลูกอ่ะป้อนแม่วันจันทร์พี่ปามให้ให้ต้นอ้อกินได้ค่ะเพราะว่าจะหล่นออกจากเครือแล้วค่ะ อ่ะ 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 อ่ะกินด้วยกันนะคะ <laughs> โอ้คิดถึงกันแรงนะคะ กว่าจะได้กินค่ะต้อง อ่าคุยกันนานนะคะคุณแม่กับคุณลูก ไปดูสุพรรษาสุพรรษาก็คิดถึงแม่วันจันทร์เหมือนกันนะคะ แม่วันจันทร์ก็ให้ป้อนนะคะให้ป้อน
สากินไปแล้วเครือหนึ่ง สากินแล้วเครือหนึ่งแล้ว เงียบเลย
<laughs> อืม ให้พี่โอมป้อนนะคะ
จะต้องแป๊บนึงอย่าง
แม่วันจันทร์ว่ามองไม่เห็นเลยค่ะเพราะว่ามีกำแพงกั้นไว้นะคะ นี่ค่ะ ยังยังยังส่งเสียงอยู่นะคะ
อะไรจำกูทุก ดูมันพึ่ง
ต้นอ้อก็ให้พี่ปาล์มค่ะป้อน ต้นสุพรรษากินเองนะคะสุพรรษา
ช้างกินหมดแล้วบ้างหมดแล้ววีกินหมดแล้วเครือหนึ่งก็กินเร็วจริงๆครับ
ได้ไปหนึ่งเครือ บารมีดะคอเลนฮะบารมีเด
บารมีหมดแล้วบารมีบ้านไหม
บารมีกินกินอ้อยดีนะบารมี
เอาเอาเอาอ้อยไปให้บารมีค่ะ
บารมีชอบอ้อยอะ
บารมีชอบอ้อยแบกไปเลยอ่ะเดี๋ยวไป หาเจ้ายักษ์น้อยนะคะ พ่อใหญ่ดิพ่อใหญ่กินอ้อยไหม
นะ จำลมก่อน ฮะ จำลมก่อนให้กินอ้อย จำลมก่อน ครับก่อน จำลมก่อนเลี้ยงจำลมก่อน เออจำลมเลี้ยง เออทำไงครับก่อน ครับก่อนเลี้ยง อร่อย
พี่สิริมงคลกับพี่พลายงามก็จะให้ น้องปาล์มเอาไปให้นะคะ
โอ้โหมุดออกไปอีกแล้ว
บุญอ่อนมงคลน่ะ ที่งามนั่งนะน้องปาล์ม แต่พี่เอาอันตื่น พี่โอมไอ้จุตื่นไอ้อันพี่งามกับพี่มงคล
ช่วง
จะต้วมละ
ก็ยังอยู่ ยังมีเสียงบนอยู่
ยังมีเสียงพึมพำพึมพำอยู่นะคะแม่ใหญ่
ถ้าคนก็บ่นอยู่นะครับเนี่ย
แม่ใหญ่คนสวยนะคะยัง
เดี๋ยววันหลังต้องเอาแม่ใหญ่มามัดอยู่กับต้นอ้อสักวันหนึ่งแล้วหายคิดถึงก่อน
อ๋อ
คุณอาคุณอา ต้นอ้อแยกไปกินแล้วสองมัด
โอ้
โอ้
คุณแม่วันจันทร์ไม่ได้กินเลย
ย้อนแสง คุณอาบอกว่าเดี๋ยวต้องให้คุณแม่วันจันทร์มาอยู่เป็นเพื่อนต้นอ้อเป็นครั้งเป็นคราวนะคะ
ให้มาอยู่ก่อนสักวันหนึ่ง
<laughs> คิดถึงแรงค่ะคิดถึงแรง
เดี๋ยว
จะได้หายคิดถึงกันหน่อยใช่ไหม
ทำไงซีกันเลย
อ่ะเอาไปให้เอาเอาไปให้พ่อใหญ่ศรีค่ะ
ไอ้ซีอยากกินกันนี่ไหมข้างหน้ามาตรงนี้
หันหน้ามาค่ะพ่อใหญ่ศรีทับไทยค่ะ
ขอ
ช้างใหญ่ใจดีนะคะ ใจดีเหมือนพ่อใหญ่นะคะพ่อใหญ่ศรี
เวลาออกมาโอ้ย ไอ้ย่ากิน ย่าก็กินดีนะเฮ้ยแต่ต้นออกไม่ค่อยกินอ้อย
เห็นแต่งาขาวๆนะคะ งาพ่อใหญ่ใหญ่มาก ต้นอ้อจะโตเท่าคุณแม่แล้วนะคะ
คิดถึงงานคือ
งามเออผันผืนมาแล้วก็ได้
อ่า สุพรรษาก็คิดถึงเหมือนกันค่ะ
สุพรรษาแล้วคิดถึงกับเพื่อน
สุพรรษาว่าทำไมแม่วันจันทร์ไม่ไปหา
สุพรรษาคิดถึงกับเพื่อนเขา
ว่าสุพรรษาจะจะอยู่ใกล้คุณแม่วันจันทร์นะคะ สุพรรษา
เหยียบสีนี้ เหยียบสีนี้ คุยกันแล้วคุยกันภาษาอะไร
อ่า คุยกันนะคะ คุณแม่กับคุณลูก
กลางนะ ไงพี่หนุ่ยนางมาปลองใจอ้อนี่
อืม
รอให้ ปลองใจอ้อเลย เฮ้ยไงเนี่ยจะเก่ง
ไปคนมารับบ้านมาหมด
เออ
โอ้
นะ
กางเกงพี่ปุ้ยแล้ว
พอยัง
อ่ะ
หายคิดถึงหรือยัง
หายคิดถึงกันแล้วนะคะ
หายคิดถึงแล้วมั้ง
เดี๋ยวจะพามาหาต้นอ้อมบ่อยๆนะคะแม่วันจันทร์
อ่า
อ๋อคุณออม มอง
ลองปลองใจแม่ด้วย
ก็สำหรับคลิปนี้ก็พาแม่วันจันทร์มาหา ลูกนะครับผมในวันปีใหม่ไทยนะครับผม คลิปหน่อยคลิปเอาเร็ว คลิปแล้ว
ก็อย่าลืมฝากกดแชร์ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ